เราบอกว่าเฮ้ย
ไม่ค่ะ
เรียก
ปล่อยนะ เปิดท้ายเรา
หนูก็เลย ขอติดรถมาเพราะหนูไม่มีรถแล้วมันดึกมากแล้ว
แล้วเรารู้จักเขาได้ไง
รู้จัก หนูจำไม่ได้ว่ารู้จักได้ยังไงแต่ว่ารู้จักแค่เผินๆนะคะเสร็จแล้วคนนี้ปี หนูเห็นว่าน้องเขา อยู่แถวๆนี้หนูก็เลยถามว่าขอติดรถกลับ หอใหม่ได้ไหม ไม่มีค่ะไม่ได้ติดค่ะไม่ทราบว่าหายไปไหน
แล้วกัน
เรียนปีไหนประมาณ
น่าจะปี 3 ปี 4ประมาณนั้นนะ เอา
นี่เป็นการแบบมั่วสุมในกลุ่มนักศึกษาป่ะคะ ว่าการขายทั้งการเสพมันเป็น
ไม่หรอกนี่เขาก็ให้การว่าเขาเสพ
แล้วขึ้นมาจากที่ไหน หอแกลนเหรอ
แล้วเราติดมานานยัง
ไม่ครับ
เราได้มาซื้อกับเขาไหม
ก็ ทัวร์กับแฟนซื้อแล้วก็จากกระเป๋าแฟน ต้องสอบ